ใส่เบ็ดมาแล้วบ่ทันได้ยาม เดี๋ยวรอให้มันกินเบ็ดกันพี่น้องพาหลานนะกินแจ่วฮ้อนโอ้ยปลาไหลปลาไหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว
ตัวบักงามเลยจัว
โอ้งาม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  โอ้โหโอ้โหโอ้
ปุ่นกองเชียร์พี่น้องมาเหมือนเอเสียเหลือแต่หมาสี่ตัวบ่ได้มานำ
สวัสดีพี่น้องเด้อจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ตอนซีมครับพร้อมบ้าวโจพร้อมน้องเฟิร์สกับพี่น้องวันมาเสียมือใหม่พี่น้องเอ้ยเรา
มาใส่เบ็ดพี่น้อง
สิหมานบ่มื้อนี้
มาใส่ อยู่ไห้อยู่หน้า ไอ้โจอันนั้นบ้าโจใส่เบ็ดปอมพี่น้อง
เบ็ดปลอมเบ็ดปลอมมาลองเบิ่งกันนะ
ไอ้ปุ้ยมามึงนี่นะ
นี่
มาย้อนลงนี่นะ
เอาผู้ใดสิหมานพี่น้อง
หมาน้ำกันละเฮา
สู่เบ็ดปลอมเขาได้บ่เนาะ
ได้มา เอาเปิดว่า มาเอาลงทางนี้นะ ของหลัง
อีถ้าพี่ถือดีได้โจปลาไหล
ไปที
พี่
เดี๋ยวที่ใส่ไว้อยู่ นี่มึงนี่ กำลังบอกกันว่าหน้าหอดใสหอดใสเป็นบ่ เออหลังสาน่ะนะมองก็กล้วยน่ะนะ ไป
พี่น้องภาพไปน่ะ
อ้อมไปทางอ่ะนะ
ร้อนเอาเอียง
นอนดีกว่าไผ
เดี๋ยวบึ้มๆนะ
เขาห้างเลยด้วยพี่น้อง ฮะ
ดูด
โอ้ย ตัวใหญ่บ่
เฮ้ยว่าเฟิร์ส
ตั้งแขน
ทำแขนมันละ
โอ้ยแต่เสียดายเถอะจัว เอาบ่เอา
เอาไหม
เดี๋ยว มาเด้อพี่น้องแก้วห่อนมาเนี่ย <laughs> ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดมาแล้ว มาท่านได้ยาม เดี๋ยวรอให้มันกินเบ็ดกันพี่น้อง พาหลานนะกินแก้วห่อน อยู่ทุ่งนา <laughs> เถียงนาลุงเนี่ยแหละจ้า แซ่บบ่ล่ะ
แจ่วบ่ฮ้อนแต่อันนี้ฮ้อน
<laughs> เอาเทใส่นี่ติละห่อนแก้วห่อน กุ้งก็อยู่ล่างๆพุ่นลูกกุ้งก็มีเด้ นี่เด้กุ้งไหมลูกอ่ะ นี่ไหม ล่ะก็บ่ถ้วยมาพุ่น
ตับงัว
โอ้ตำหมู ครับ เอา สิไปเฮาจังไดนั่นพระเอกเฮาเด้น่ะ
สวัสดีไป
เออ เว้ยโบราณนั่นล่ะสวัสดีไปสวัสดีครับ โอ้ยคือลูกกัน พ่อเมียโสทิพย์เนาะ ผมอะ
ทำไมโทษทีคืออย่างเตี้ยเท่
โอ้ติลูก เท่กะเท่ไม่หยัง
อยู่หน้า
อยู่หน้ากินแก้วฮ้อน
อยู่หน้า
ไอทวนทวนเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว มาเด้อมาเด้อ ไปนะเฮา เรียบร้อยแล้วกินเรียบร้อยแล้วบัดนี้ พยายามเบ็ด พี่น้อง พยายามเบ็ดนำกันเด้อจ้ะ สิหมานบ่หมานกะ หลายอิ่มบ่ครับ
อิ่มอยู่ครับ
โอ้แซ่บบ่หั่นน่ะ
แซ่บครับ
โอ้คือคิดด่วนแท้
เราก็แซ่บประหยัดสุดยอด
ไปเฮา หลังแรก มันทันได้หมาน
เพื่อเธอเอาของ
ถือเอาขีกเงี้ยๆเนี่ยเออ ปงเงี้ย
ก็ดีแค่ไหนเจียว
ถือหยังละ
อะไรวะ อะไรอะไรอะไร
ว้ายปลาไหลปลาไหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่ไปเบิ่ง
เดี๋ยวเราไปยามหลังยินขาเด้อ
เห็นแล้วนะ
ตาย
อะมาท่านตาย
ตัวใหญ่ปะ
ป๊าด
ว้าว
ว้าว
ตัวบักงามเลย
โอ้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 
ไม่ตัวบักง่ายเลยจัว
โอ้งาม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  โอ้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 หมันหมัน
เบ็ดป้อมสูได้อยู่
เบ้ย
กินเด็กว่า
กินเลิกอยู่ได้ละ
ปวดได้ปะ ปวดได้อยี่ดอกนั่น
เอาขึ้นสูงๆเนี่ยเอาใส่อันนี้เอา อะไรอะ
ใครบังสูบอะไรเนี่ย
เอาซุปลงไป
ก็บ่แก้วก็จัว
มันคือตัวใหญ่
เอาพี่น้องบ้านเนี่ยเฮ้ย
เอา มันเป็นนั่งใดเดี๋ยวนี้
เอา
เอาโอ้ย
มันเป็นติดตานหัวมันออกดิ
เฮ้ย
โอ้ยจัว
ใกล้รุดแล้ว
เฮ้ยอย่าเอาอันมือไปใส่ปากมัน
มันขาบเลย
ครับ
เอาดึงสายออกในเดือกสายของอันเออเชื่อ
เอามันเป็นนั่งใดเดี๋ยวนี้
เอาต้นนี้หาใบเอ็นหอดสอดแจงพี่น้องเลยปลาอะไรตัวเดียวเขาในนี่ได้บ่
ลาจำหางเขาเลยไหมจัว เฮ้ยน่ะ
มันบ่ตายเนาะ
เอา
เนี่ยเอา
มันกันน่ะ
ปาดบ่ตี
ว่า
เอ๊ะแองปอ
แล้วแม่งเขาดัง
นี่ปะ
จมนิดเลย
มันคือเลือกแกวะ
อย่าลงไปบักลาอย่าลงไป
เดี๋ยวบ่รู้
เอามันได้แล้วจัว
ปลาฝุ่น
ได้ปะ
มันไก่
น้ำได้น้ำมันได้ อู้นี่เด้ตัวมันแหม
เฮ้ย
เอาเมื่อคืนมีขังเทิงว่าหันน่ะ ตัวปลาไหลได้ว่าหันเนี่ย
ปลาไหล
เอาละครับเบาจูครับพี่น้องรุ่นซอยกัน
ใช่ว่านั่น
ท่านว่าเอามันได้ค่อยๆอย่าไปดึงเลย
ใช่อยู่ว่านั่น
ตายแล้วเนาะ
นี่
หุ่นกองเชียร์พี่น้องมาเหมือนเอเสียเดี๋ยวแต่หมาสี่ตัวบ่ได้มานำ
ใช่คักเลยล่ะ
เอาดากปลาไหลก็มีพี่น้อง
อ๋อก็เลิกแต่
เอามันได้เอามันได้เศร้าอย่าดึงเด้อ
เห็นตูนป่ะล่ะ เห็นไป
บ่
อย่าดึงอย่าดึง เอามาหลายคนก็รุ่นหลายคนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่งขาดัง
ไล่ไปอย่าดึงมันสิหลุดหามันถือ
ถือปลาดูเนาะ
กี่ได้ปลาดุกมาใส่ลูก โอ้ยเดียดดากปลาไหลเด้อพี่น้องเอ้ย
หันบ่
วินที่โจ
เออเบ็ดงอเลย
โอ้
บ่แม่นตัวบังหันบ่
บ่ บ่หันตัวหน่อย
มันหันมาขึ้นมานอนซื่อๆ
รู้แล้วว่าเฮ้ยล่ะ
เบ็ดล่าเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
ใช้ไอ้โจบ้างนะ
วันนี้น่าตัดดิ
เอาไหมเอามีแล้ว
กันไกล
อือฮึ
กันไกลเฮา
มัดไหม โอ้ยเบ็ดดวงหน่อยโพด
เสียปะหนูแม่นเสียดอก
ฮะ
จม
จมแน่
จม จมบ่
จมแน่
จมแน่
ตกใส่วูบะ
จก อยู่ในเด้อ
ของอีกแล้ว
อยู่ในเด้อ
อย่าให้มันวินเด้อ ไป
ปลาดุก
ฮะ
ดูอีกแล้ว
ตอนนั้นมันถือปลาดุกมันหลุด ยังบ่ล่ะ
ข้าวลงลึกๆ
หลุดแล้ว ยังบ่ ท่านได้ฮอด
พร้อมยัง
หลุดแล้วพี่น้อง โอ้ยปลาไหลติล่ะสิแม่นล่ะมันเกี่ยวคักปานนั้นเนาะ
ไปดึงเชือก
ติงอยู่เด้ล่ะว่าหั่น
จริง
เต็มเลย
รู้
โอ้ย
เอาไหม
ฮะ นี่บ่มาทางพี่ติ
แต่ว่า
ลุ้นกันพี่น้อง
ปอ จับไหมปอ
ทางพี่ติล่ะ หลุด อยู่ โอ้นั่น
อะไร
อะไร สองแต้มพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอามันยังบ่ล่ะ ยังอยู่พี่น้อง เอา ฮะ สองตัวสองแต้ม เอาเงี้ยไหม อันนี้ดึงอยู่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ ลุ้นกับบ้าจัว
เนี่ย
ครับ
เนี่ย
ตึงที่โลก
บัวไม่รู้
<laughs>
อืม
อยู่บ่ล่ะ บ่
อืม
วิน
อืม
ปลาไหลเด้เนาะ
อืม
อือจังได๋ครับหั่นจ้ะ <laughs> อือครับ
ไหนดูสิ
ถือไม้ช็อตยุงมาพร้อม
เบิ่งกันนะ นี่แม่เบ็ดแม่ลงไปเบิ่ง
เนี่ย
นี่แม่ลูก
กันนะ
เดี๋ยวเราเบิ่งเอง
มีปะ
นี่
โอ้ เอาขึ้นมา ดึงขึ้นมา
เอาไปก็ได้น่าช็อตยุ่งมัน ทางตาเด้อทาง
ก้าวขึ้นมาข้างลูก
อ้าว
โอ้
ฟองช็อตยุ่งนำ ตาใดเนาะพี่น้องเอ้ย เอาหลุดซ้ำ
เอา
โอ้ หลุด
ใส่ละไปใส่ละ
โอน
ไป
ไปแล้ว
อุ้ย
เอามาไปเนี่ย
ซ่อมเบ็ดเฮาบ่ได้ยักอันหรอก
ที่น่าช็อตยุ่ง
เปียเปีย
บ่ได้หยังน่าช็อตยุ่ง
แม่งไรพี่น้องเอ้ย
ใส่บูทบ่
ใส่เหมือนทุกคนอยู่ ฮะ ถึงยังอ่ะ
เอาช่วงมันมีตอนประกอบ
ฮะ ไปยัง
ยังเป็นแม่
ยังน้องเฟิร์สยัง
ขาไปแข็ง ไอ้ช่อง
ไอ้ฉัน
บ่ว่า
บ่ต้องคูมา
บ่ใส่นี่ติ
บ่เอาสีได้เดือน
เอาได้อาจไปก่อนสันไปรู้ก็รู้ทางไหนไอ้
โอ้กินเลยเถอะ
ถึงยัง
โอ้ท่านกิน
อีหยัง ปลาคือหยัง ได้สองตัวสามตัวของไอ้โจ
ของบ่าวโจ ของบ่าวโจยักโต
สาม
ไป
สองกับสามกับอันปลาคอ
ตาที่นี่เนาะ
ไป มื้ออื่นเช้าพุ่นละพี่น้อง
สวัสดีครับตอนเช้าครับพี่น้องมาเนี่ย หามาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องสิตึงมันจักโตสองโตบ่
น้ำหมอกแห้งแห้งพี่น้อง ไปเบิ่งข้าพี่น้องเบิ่งน้ำหมอกภูเขา
น้ำหมอกพี่น้องเอ้ยแห้งครับ
อย่าไม่
โอ้ตัวแรกแหกมันพี่น้องเอ้ย
ใส่เขาบ่ยัง โจมากพอดี กันของเปิด ยามของบ้าโจสิมีหลุ่นว่า อ่านว่างหันว่าบ้าโจว่า มันแม่นบ่เพิ่น มันบ่เห็นเลยพี่น้องมันจมมังหัน มันบ่เห็นเลยมันหายไปเลย มันพาไปไก่โจตัวใหญ่ อันนี้ก็จมดิด เอาลองมันขนาดละ ดูน้ำบ้าโจนี่แหละพี่น้อง ดึงง่ายๆ จม อยู่ปะ
อืม
โอ้ย ดึงของ กระเทียนใหญ่ไหลเอาอันนี้จม จมมาจมบ่จม อันนี้คือบอน เอ้ยอันนี้คือเป็นสีบอนบอนพี่น้อง โอ้โอ้ปลาโจ ปลา พูนอยู่บ่ไก่
มันบ่ตายมันติ
มันบ่ตายละมันดิ้นอยู่ เป็นได้ปุ๋ยเฮาปกติดีบ่ ตัวหนึ่ง ตายจ้อย ปลาดุด
มาเปิดปลดนะ
ก็น้อย
ก็น้อย
มาเทียบกันบ่
เอาใส่กันมันกันน่ะพอกันบ่
ปลาดุก
เอานั่นละ
ได้เปรียบปลาดุกไม่เงียง
ก็มีก็เอาละเฮาหาอยู่หากินว่าหัวมันสิได้หรือบ่ได้เนาะ
เอาเปิด
ขึ้นก็ได้สามแล้วไหม ปลาไหล คั่วไปละล่ะ
อืม
เฮ็ดตู้เย็นเสย
บ่หอมหมดแล้วติ
ถือว่า
จับบ่
เกี่ยวลงไปค่ะแก
เดี๋ยวมาบักคักเลย
เรามีบ้านน่ะ
ท่านได้พออยู่
โอ้ยมาใหม่พี่น้อง
ปาด
ปาดยัง
เกี่ยวคัก
มียืนบ้านน่ะ
ถืออยู่
ถืออยู่ เอาตัวเหลืองแหงมัน
สองเอาได้ล่ะ
เอาติ สองกับสองเขียวกล้วยก็มาเด้อพี่น้องมายามเบ็ด เขียวกล้วย
อืม
โอ้ โอ้พี่น้อง มันมั่ว กล่องมั่วพี่น้องขออภัยหลายๆอันนี้ไปเฉียงทีละ
นิดหน่อย
ไปเฉียงหน่อย จมเลยทีละ จมนี่จมแนวใดคือ
เย็น
จมวิน โอ้ย <laughs> ปลาไหลเนาะคือ
อืม
เป็นจั่งซั้น จั่งใดบ่อยู่ฮะ มันเป็นหยังวะ เบ็ดกระดวงบักใหญ่
จะโดน
มันโดน โอ้ยสั่งบ่อยู่เนาะเกี่ยว คักๆก็ได้ หวังว่ามันสิดึงตัวพี่น้อง เล่าหยานตาหยานเนี่ยล่ะลูก ไปลากกอกเขาเด้อ ยังบ่น้อพี่น้องเอ้ย ลากมาไกลปะนี่ อุ่นกันน้ำบาวจู จนว่าบ่เห็นจนว่าจม
ย่านว่าย่างว่าย่าง
ยังว่าโจทย์
บ่
บ่ โอ้ยนะ
อะไรไง
เขาคลองละติ เอาไปแล้ว อันใดตัวใหญ่ห้องแห้งได้ ปลาคนน้อยพี่น้องอ่ะ
ลบคอก
กับน้องปลาเชนนี่แหละ ปลาลูกคอก <laughs> มันออกกันจากกลุ่มกันแล้วมันเป็นปลาคอแล้ว มันอยู่กลุ่มอยู่มันเป็นปลาลูกคอกไป ปลาคอพะนะน่ะ มองหันว่าปลาลูกคอก
ร่วมกัน
ซ้ำกัน <laughs> ลูกแม่เดียว อันนี้กับพ่อปิ่งพ่อนั่นอยู่ดอก อบเจียยังก็มาขึ้นนี่ ปิ่งอบเจีย บ่ได้จ้อย <laughs> หลุดจ้อยพี่น้องมาขึ้นนี่ ได้อีกแล้วพี่น้องแต่ว่าตายใหญ่ก็เก่าอยู่ดอก เป็นไอ้ปลาลูกคอขึ้นมาแน่ ว่าไอ้ปลาคอขึ้นมาแน่ ถือปลาเข็ง ไปเข็งไปเข็ง ว่าได้กินนั่นนี่ดอกไปให้โจปด มาสิปดติ ถึงที่โจ อันนี้ ดินดองดองอยู่ป่า โอ้ตัวตึงเติบอยู่ ตึงก็สุดโตอยู่ นั่นน่ะเออ ไอ้ซ้ำนี่เหมือดไข่เนาะ เป็นไดเนาะทางพุ่นน่ะ บ่ ถือพี่น้อง บ่ได้ยักโต หาสิบ่หมานก็บ่หมานพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังไดล่ะ <laughs> เอาเลยล่ะ แดดออกแล้ว น้ำหมอกก็ยังไหลอยู่คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวไปหมอกคนว่าอยู่ ไปยักตัวไป
สองตัว
โอ้ย ก็หน่อย นี่แหละเนาะหาสิบ่หมัน
ประมาณ
มีของอีหลีแหละบ่มีปลาพี่น้อง ดึงไปของ โจก็ได้ สี่ห้าตัวของบ่ ตัวใหญ่ดอกพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอกตี้พี่น้อง ต้องว่าหาเนาะ ใส่ไปสั่นละพี่น้องหาเทียมมันได้ บ่ได้ก็แล้วไป
ไม่
ไปมือไม่ไป ไปไปพุ่น
ประมาณมันเลยพี่น้อง
<laughs> สองของสามของ
สองของสามของ ก็ได้ปลาไหลตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องปลาคอสองตัวสามตัวคอสามตัว
เต เอา
เอาให้
บ้าโจก็ได้หลายอยู่พุ่น ได้หลายตัว
เอาหากินพี่น้องมือหมานมือบ่หมานคือว่าละมือใดมือบ่ได้
เอามันยังคือเอาน้องไว้จั่งสั่น
เกียร์โทรศัพท์
เอ
เก็บไป้ทั่วเถอะ
ย ว่าชี้ อ่ะขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่มาใส่เบ็ดนำกัน
อันนี้แบ่งให้บ้าวโจกัน
ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้อิสานบ้านดงน้อยมาตลอดเด้อพี่น้องคลิปนี้มื้อนี้กะใส่เบ็ดบ่ใครหมานปานใดพี่น้อง
คลิปหน้าครับไปแก้มือใหม่ส่วนหม่องใดยังรอเบิ่งกันอีกทีหนึ่งพี่น้องเอาคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ